คือหน่อกล้วยที่ผมได้ทำการแบ่งมาสองหน่อนะครับ เพื่อเอามาตัดแยก แยกตานะครับ หน่อนี้ก็ตาจะเป็นตุ่มนูนๆขึ้นมานะครับ หน่อนี้แบ่งได้สอง สองหน่อนะครับ เพราะหน่อมันเล็กครับ ก็วิธีการแบ่งหน่อนะครับ จะช่วยให้เราเพิ่มปริมาณกล้วยได้นะครับ ครับ หน่อนี้ เราจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ เดี๋ยวเราก็ปาด กล้วยออกเลยนะครับ ส่วนรอยแผลนะครับ ผมจะทาด้วยปูนแดงนะครับ แต่ปูนแดงหมดครับ ผมเลยใช้ปูนขาวแทนก่อนไปก่อนนะครับ พอดีไปซื้อแล้วเจ้าของร้านบอกว่าหมด เจ้าของร้านบอกว่าปูนขาวใช้แทนกันได้ครับ เราจะทาที่แผลมันเลยนะครับ ผมจะทากันกันโรคกันเชื้อรานะครับ ที่เกิดจากแผลครับ จะช่วยไม่ให้ มัน มันเน่านะครับ หน่อกล้วยเราจะได้ไม่เน่า หน่อกล้วยที่เราทำเอามาทำการแบ่งหน่อนะครับ ผมเอามาสองหน่อนะครับ จะได้ อ่าได้เป็นห้าหน่อนะครับ